BP Sport วันนี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องที่เขาถกกันมานานแล้ว เรื่องของสนามเหย้าของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะทีมใหญ่อันเป็นตำนานของเมืองไทยนะครับ ว่า ทีมใหญ่ขนาดนี้มีเงินขนาดนี้ทำไมสนามแข่งขันถึงไม่ได้มาตรฐาน รองรับเอเชียไม่ได้นะครับ น่าจะทุ่มทุนมากกว่านี้นะครับ หลายคนพูดเรื่องนี้มาเยอะนะครับ มายาวนานนะครับ ล่าสุดเนี่ย ทางนายกแป้งนวลพรรณ ล่ำซำซึ่งเป็นอดีตประธานสโมสรนะครับ ต้องย้ำว่าเป็นอดีตนะ เพราะปัจจุบันเนี่ยน้องชายของมาดามแป้งเนี่ยเขาคุมอยู่ก็คือคุณสาระ ล่ำซำนะครับ ตรงนี้ก็มีการคุยนะครับถึงเรื่องของโครงการและโปรเจกต์ใหญ่เลย ถือเป็นข่าวดีของชาวคลองเตย เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเปิดโปรเจกต์ คลองเตยดีๆ เป็นเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ แล้วก็ สภาพแวดล้อมในคลองเตยนะครับ ให้ดูสดใสงามตายิ่งขึ้น ซึ่งในโครงการนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยมาดามแป้งก็ออกมาพูดถึงเรื่องสนามแห่งใหม่ครับ ว่าได้มีการพูดกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยเจ้าของพื้นที่ 2,000 ไร่นะตรงนั้นนะครับ ที่จะ นำมาสร้างเป็น sport complex นะครับเป็นพื้นที่ที่แบบพัฒนาให้แบบคลองเตยเนี่ยหรูหรานะครับ เป็นพื้นที่สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มีการพูดถึง sport complex ครับ การพูดถึงสนามกีฬาที่ใหญ่ 30,000 50,000 ขึ้นไปนะครับ เป็นสนามกีฬาที่เหมือนสิงคโปร์ Sports Hub อย่างนั้นนะสร้างขึ้นมานะครับ มีคนมาลงทุนแล้วก็มีทั้งคอนโด มีทั้งโรงแรม มีทั้งห้างสรรพสินค้า ครบวงจรเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะ เราอยากเห็น ตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นจริงแล้วจากโครงการนี้ซึ่งอาจจะเชื่อมกับทางภาครัฐนะครับ ที่จะทำเป็นเรื่องของ sport complex ครบวงจรนะครับ ตรงคลองเตยตรงนั้นขึ้นมา ต้องรอดูครับว่าตรงนี้ผู้ใหญ่เขาจะคุยกันยังไง แต่ว่าโอกาสเป็นไปได้ผมว่าตอนนี้มีสูง เพราะถ้า มันมีโอกาสน้อย ผมว่า คนอย่างระดับมาดามแป้งไม่กล้าออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนแน่นอนครับ ต้องรอดูครับว่าสนามอลังการแห่งนี้จะ เป็นจริงได้หรือไม่ จะเป็นจริงโดยการร่วมมือระหว่างเอกชนกับภาครัฐ หรือจะภาครัฐอย่างเดียว หรือจะเอกชนมาลงขันกันยังไงก็ต้องติดตามให้เป็นระยะครับ ข่าวนี้สำคัญจริงนะครับฝันคนไทยจะเป็นจริงแล้วครับสนามนี้อาจจะ ทีมชาติไทยนะครับ อาจจะมีโอกาสมาใช้เป็นสนามเหย้าได้ต่อไปในอนาคตครับ